เอาละครับทุกคนครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุก คนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับ
Hostile dropping into the area.
ช่องเต้ยโกลิสนะทุกคนใครเผลอเข้ามาดูนะครับฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับคนละหนึ่งติดตามนะทุกคนดูครับ
Watch the skies.
ตอนนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ นะทุกคนมีตัวนะมีตัวนะ มาดิมาดิโดนปืนเปล่าไอ้น้องโดนปืนเปล่าโดนปืนเปล่าโดนปืนเปล่าเออมาดิ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ทุกคนคอยดูคอยติดตามผมนะแล้วก็หลังจากคลิปที่เมื่อวานครับทุกคน
Your squad mate is in the gulag now.
ผมขอร้องให้ทุกคนติดตามทุกคนก็ติดตามให้ผม
If they survive, they redeploy.
อ่ะโอ้โหขอบคุณจริงๆนะครับเพิ่มมาสามคนผู้ติดตามนะโอ้โหขอบคุณจริงๆนะครับทุกคน ขอบคุณที่คอยติดตามผมนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมเกรงใจมากเลยนะ ที่ทุกคนติดตามผม อาจจะเป็นหวัดนิดหน่อยขออภัยในเสียงรบกวนนะครับทุกคน
Squad mate has been cleared for redeployment.
ผมอาจจะแบบ <coughs> ซึดขี้มูกนะทุกคน <laughs> เออ ขออภัยคนที่กำลังกินข้าวอยู่นะครับขออภัยนะครับ ยังหาปืนไม่ได้เลยทุกคน เฮ้ยปืนไปไหนหมดเนี่ย เออมีแต่ปืนพก เฮ้ย โอเค ไม่น่ามีตัวนะ
Your squad mate has entered the gulag.
เฮ้ยแต่ เพื่อนตาย
Surviving earns them redeployment.
ไม่มีก็บ้าละรีบวิ่งไปหาเพื่อนดีกว่านะทุกคน
Enemy dropping into the A O.
โอเคได้เงินมาครับ
Your squad mate located a black site.
ถ้าเงินครบเดี๋ยวเราไปซื้อรถเอานะทุกคน
Escort them to the target.
ระเบิดโอเค ได้เกาะ ทุกคนเปิดตังค์แล้วนะ ไป เฮ้ย เอ็ม โฟร์ อยากได้อยู่พอดีเลยโอเค เหมือนเพื่อนเราจะฟาร์มแล้วนะแถวนี้
Hostile U A V in this sector.
เหมือนฟาร์มแล้วหรือเปล่ารีบไปหาเพื่อนดีกว่านะครับ <sighs> เดี๋ยวเราน่าจะไปร้านค้านะ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับทุกคน <coughs> ผมเป็นหวัดนะทุกคนก็เลย เอ่อไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ <coughs> ขออภัยในเสียงรบกวนนะ
Squad mate is redeploying. Stand by.
เป็นหวัดหรือไม่เป็นก็ต้องทำอะครับต้องทำให้คนดูดูนะครับเออ <coughs> ขออภัยนะทุกคนครับขออภัยจริงๆนะคลิปนี้นะเร็วๆเลยนะฮะเร็วๆเลย เร็วแบบเร็วมาก เพื่อนเราอยู่ข้างบนเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง โอ้เพื่อนเราอยู่ไกลมากนะครับทุกคน ไปไงครับเนี่ย
You're losing ground.
ต้องมูฟไปอีกที่หนึ่งนะ โอ้เพื่อน เราอยู่ไกลมากทุกคน
Bounty targets are up. Take them down.
มีตัวเหรอ มีตัวเหรอเพื่อน เหมือนจะมีตัวนะ ตาย
Taking effective fire!
อ๋อบอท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  เฮ้ย
Taking effective fire!
เฮ้ย
Watch the skies.
อะไรครับเนี่ย บอทนะทุกคน บอทอะไรครับเนี่ยทำไมมันถึกจังเลยเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้ <coughs> มันบอสเหรอ เฮ้ย บอสเหรอวะคนดู
Fire!
เฮ้ยอ๋อ โหได้ของมาเยอะเลยนะทุกคนของดีครับทุกคน รีบเก็บนะรีบเก็บนะรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ โหได้ของดีเต็มเลยอะ โห อะไรบ้างครับเนี่ย เปิด โอ้โห
Could use some mid-cal rounds.
Fog is entering the area. Visibility will be low.
เฮ้ยทำไมเน็ตผมเป็นไรเนี่ยทุกคน เน็ตกระตุกเหรอ ไม่มั้ง
Throwing Semtex!
เป็นไรอะเซิร์ฟ เซิร์ฟหรือเน็ตผม ไหนลองดิ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ทุกคน มีตัวเหรอเฮ้ยมีตัวทุกคน
Requesting recon flyover.
Hostile U A V active.
ฮะ อยู่ไหนอะ เพื่อนไปแล้วนะเพื่อนไปแล้วนะทุกคน
You've got a loadout drop inbound.
ไหนวะ เฮ้ยโอ้โหได้กล่อง กล่องแรดิแบบเนี้ย กล่องแรดิครับ แบบนี้ก็กล่องแรดิ สวยดิ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
โอเคเราได้ปืนได้แล้วนะฮะทุกคน <coughs> ตาย โอ้โห
I'm not done yet.
ล้ม ตาย
Drop them.
เฮ้ย
Gas is moving in. New safe zone located.
Could use some mid-cal rounds.
หน่วยสว่านไปแล้ว
Friendly U A V on station. Supply crates are restocked.
หมดยังวะทุกคน น่าจะหมดแล้วนะเฮ้ยยังไม่หมดหรอ
Advise you load up now.
ข้างบนยังมีเหรอ ไหนอะ
Could use some mid-cal rounds.
<coughs> กระสุนก็หมด กระสุนก็ไม่พร้อมนะทุกคนครับ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนอยู่ครบนะตอนนี้นะ เพื่อนอยู่ครบ เฮ้ย ไหนอะ
Enemy dropping into the A O.
โหเราเล่นตรงนี้ได้นะทุกคนครับ
Severe weather is moving into the area.
มีมีโอกาสแชมป์สูงเลยนะทุก คน
Visibility will be low.
โอ้โหแบบมุมเราดีมากเลยนะครับทุกคนครับดูดิโอ้โหเฮ้ยขอกระสุนก่อน มีเปล่ามีให้เปล่า โอเคได้เกาะอันนี้มาดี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  เนี่ยเราเล่นข้างบนนี้ได้เลยนะทุกคน ไหนอะไม่เห็นมีอะเพื่อน ไหนวะคนดูเฮ้ยเอ้า เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน Help me help me my friend my friend help me help me
Your team has entered the safe zone.
help me my friend help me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  my friend help me my friend ไอ้เชี่ยน่าจะแพ้ว่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอเคนะครับดีนะเพื่อนเราชุบนะครับทุกคน โอเคขอเก็บไปก่อน โอ้โหเกือบตายดีนะเกิดมาได้นะ โอ้โห ว่าแล้วเมื่อกี้ใครยิงเรานะโคตรคมเลยทุกคน
Squad mate redeploying to the A O.
ไม่ได้นะถ้าเล่นแบบนี้นะครับเราแพ้แน่ นะ
Gas is inbound. Marking new safe zone.
แต่เรามุมมุมเราได้เปรียบไง มุมเราได้ไงทุกคน คือเราไม่ต้องรีบอะเข้าใจไหม ตอนนี้คือเราแบบเล่นเล่นเล่นแบบรอคนไปก่อนนะทุกคน นี่ไงเมื่อกี้มันยิงกูเหรอฮะ หืมหืม <sighs> โดนใส่บ้างเป็นไงล่ะเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเราอยู่ตรงนู้นแล้วนะ อืม
Hostile U A V
เอาไงดีอะทุกคน
Hostile U A V in the sector. Be advised, enemies deployed a buy station.
เอาไงเอากันนะขอไปแคมป์กับเพื่อนเราดีกว่านะทุกคน เอาไงเอากันไปเพื่อน เฮ้ยฝั่งนู้นไปไม่ได้
Gas is inbound.
มาฝั่งนี้ดีกว่า
Head to the safe zone now.
แคมป์อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่นะทุกคนผมว่า เพื่อนเราโดดน้ำเหรอ อย่าบอกนะว่าโดดน้ำ เพื่อนคือมึงจะโดดน้ำเหรอเพื่อน เฮ้ย โห จะไปไหมล่ะเขาเนี่ย
Squad. Finish the job.
โอ้โห
Hostile U A V overhead. It's down to ten. You can win this.
โอเคเดี๋ยวเราหลบหลบหลบตรงนี้แล้วกันทุกคน ไม่น่ามีใครเห็นเรานะ ไม่น่ามีใครเห็น
Hostile U A V in the sector.
ปล่อยมันปล่อยมันนะ
Gas inbound. Safe zone relocated. Hostile U A V active.
ดำน้ำต่อ เออไม่น่ามีใครเห็นเรานะทุกคนสายซ่อนครับสายแอบครับ
โจ๊ะ
สายแอบครับ
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
สายแอบ <laughs> ไอ้เชี่ยทุกคนโคตรเกรียนอ่ะ
Moving in.
หนีดิ หนีดิรออะไร หนีดิ เฮ้ยโอ้โหทุกคนโอ้โห
Only ten remain.
โอ้ตายจะได้นะครับทุกคน
Hard
ดำเจอมานะโอเคนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับทุกคนแม่งโคตรเกลียดเลยอะตอนนี้เออฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย